สวัสดีครับ หลายวันก่อนสหรัฐมีการทดสอบใช้ AI ในการควบคุมเครื่องบิน F-16 ในการต่อสู้กับเครื่องบิน F-16 ที่ใช้มนุษย์ในการควบคุมนะครับ แน่นอนว่า AI นี้ชนะก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนายุทโธปกรณ์ ปัจจุบัน AI เข้ามาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ได้มากขึ้นในทุกด้าน การทดสอบให้ AI บังคับเครื่องบิน F-16 อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ มีการทดสอบก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ภายใน 2-3 ปีนี้เชื่อว่าระบบ AI เนี่ยคงมีการพัฒนานี้มากขึ้น มันก็น่าสนใจว่าในอนาคตเครื่องบินรบก็คงไม่ใช้นักบินแล้ว เพราะว่า AI นี้ทำงานได้ดีกว่านะครับ อธิบายนิดหน่อย AI ก็คือโปรแกรมประมวลผล สามารถควบคุมระบบการทำงาน ก็แล้วแต่ว่าจะเอา AI เนี่ยไปใช้งานในเรื่องใดนะครับ ในกรณีของ F-16 AI เข้าไปควบคุมการทำงาน การบังคับ ตามที่มนุษย์ในโปรแกรมไว้ เช่นบินขึ้นต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ ยกตัวขึ้นตอนไหน ระบบเซ็นเซอร์ ระบบตรวจจับต้องส่งข้อมูลให้กับ AI นี่ประมวลผลนะครับ บินขึ้นไปแล้วค้นหาฝ่ายตรงข้ามนี่อย่างไร เจอแล้วทำอย่างไรก็เพื่อเอาชนะ มาแบบนี้ไปอย่างไร แก้ไขอย่างไร ข้อมูลก็มาจากมนุษย์เป็นคนใส่เข้าไป แต่ว่า AI นี่ประมวลผลเร็ว คิดเร็ว ตัดสินใจเร็วกว่ามนุษย์นี่เป็นล้านเท่า และ AI ไม่มีปัญหาเรื่องแรง G สามารถเลี้ยวแบบแรงๆได้ อันนี้มันก็ได้เปรียบนี่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานี่เกิดขึ้น อุปกรณ์มีปัญหาเกิดขึ้น AI ก็ร่วงได้เหมือนกัน ไม่สามารถทำอะไรได้ F-16 Ai ดีกว่ามนุษย์นี่บังคับ แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเป็นอมตะนี่ขนาดนั้น ยังมีข้อจำกัดที่หลายอย่าง และถือว่าการใช้ AI บังคับเครื่องบิน เป็นแค่การเริ่มต้นนี้เท่านั้นนะครับ และสิ่งที่สหรัฐกลัวก็คือจีน จีนเห็นตัวอย่างแล้วไม่พลาดแน่ต้องทำตาม และจีนถือว่ามีความรู้เรื่อง AI นี่ในระดับหนึ่ง แม้ไม่เท่ากับสหรัฐอเมริกาก็ตามนะครับ แต่ก็มีโอกาสพัฒนาได้ ในอนาคตถ้าเครื่องบิน AI ต้องสู้กับเครื่องบิน AI ก็วัดกันที่อุปกรณ์และก็ข้อมูลที่ใส่เข้าไป รวมถึงระบบประมวลผล เร็วกว่ามีข้อมูลเยอะกว่า ก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับ AI ก็มีหลายเกรดไม่ฉลาดเท่ากันทุกตัวหรือว่าทุกรุ่น แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ AI ไม่มีก็คือ คุณธรรมเหมือนกับมนุษย์นะครับ มีหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมสหรัฐกลัวจีนพัฒนา AI มาใช้กับเครื่องบินรบ แล้วสหรัฐไม่กลัวรัสเซียพัฒนา AI เหรอครับ เพราะว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ารัสเซียล้ำหน้ากว่าสหรัฐนี่เป็น 10-20 ปี จริงๆเราก็ได้เห็นว่ารัสเซียยังห่างเรื่องเทคโนโลยีจากจีนนี่พอสมควร และจีนถึงแม้ว่าจะเป็นพันธมิตรกับรัสเซีย จีนก็ไม่ได้ให้ทุกอย่างกับรัสเซียนะครับ ให้บ้างในเกรดรองๆต่ำๆ แต่ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงจีนก็ไม่ให้ เอาตรงๆนะครับ แอดมินคิดว่าอินเดียมีเทคโนโลยีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากกว่ารัสเซีย และอินเดียก็ไม่ได้ให้รัสเซียนี่หมดเหมือนกัน เพราะว่าอินเดียก็กักกับจีนอยู่นะครับ รัสเซียก็จะได้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากจีนและก็อินเดีย แต่ว่าเป็นเกรดรองๆเท่านั้นเอาไปใช้ ตั้งแต่ที่โซเวียตล่มสลายลงไป รัสเซียก็ประสบปัญหากับเศรษฐกิจ การพัฒนาหยุดไปนานมันไม่ทันแล้วนะครับ ไม่งั้นเราคงไม่เห็นรัสเซียเนี่ยมีแต่อัปเกรดของโซเวียตมาใช้แบบนี้ แม้แต่หัวเจาะน้ำมันและก็ก๊าซ อันนี้แอดมินคิดว่ารัสเซียนำเข้าจากตะวันตก รัสเซียก็พอมีเทคโนโลยีบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นมาแข่งกับตะวันตกได้ แม้แต่จีนเองนะครับ ก็ยังต้องพึ่งพาตะวันตก และตะวันตกก็ไม่ให้รุ่นท็อปเท่าไหร่ ให้มาแต่เกรดรองๆแน่นอนว่าสหรัฐก็คงไม่หวังเอา AI มาขับ F-16 เพื่อเป็นกำลังหลัก มันเป็นแค่การทดสอบเท่านั้น ลองดูว่าจะเป็นอย่างไร ปกติสหรัฐใช้ F-16 เนี่ยเป็นเป้าซ้อมรบนี่อยู่แล้วนะครับ การเอา AI มาใช้กับ F-35 หรือว่า F-22 Raptor ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ต้องเพิ่มรายละเอียดกว่า F-16 สหรัฐมีโครงการเครื่องบินยุคที่ 6 ก็คือ Next Generation Air Dominance ก็คงใส่เทคโนโลยีมาเต็ม รวมถึง AI ด้วย มันก็เกิดคำถามเลยครับ ว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนไหม เมื่อภัยคุกคามไม่มีแบบนี้ ยิ่งสภาพเครื่องบินของรัสเซียเป็นแบบนี้ สหรัฐก็เริ่มคิด ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย F-22 Raptor หรือเปล่า เพราะว่าเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับทำให้ตอนนี้สหรัฐไม่ได้กำหนดลักษณะของเครื่องบินยุคที่ 6 แบบชัดเจน และก็ไม่มีแผนผลิตขึ้นมาใช้ หรือว่านำเข้าประจำการนะครับ แต่ว่าต้นแบบนี้มีอยู่แล้ว รอดูจีนกับรัสเซียว่าจะมีอะไรใหม่ไหม ดูทรงแล้วนะครับ เครื่องบินยุคที่ 6 ของสหรัฐก็คงต้องรออีกนาน ก็เลยเอา AI เนี่ยมาใส่ F-16 ไปพลางๆก่อนนะครับ